สวัสดีค่ะ ชื่อปิยรัตน์นะคะ เป็น brand manager ของ Merrell ค่ะ ปัจจุบันทำงานกับ Merrell มาเกือบ สาม ปีแล้วค่ะ วันนี้จะขอมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Merrell นะคะ Merrell เป็นแบรนด์มาจากประเทศอเมริกา ก่อตั้งโดยคุณคลาร์กมาทิสแลนดี้ Merrell และจอห์นสวิเซอร์นะคะ ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ค่ะ เริ่มต้นเนี่ยทำเฉพาะรองเท้า hiking boot นะคะ และถูกควบรวมโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมรองเท้าอย่างวูฟเวอรีน ปัจจุบันเนี่ยมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอเมริกาและทั่วโลกถ้าเทียบกับรองเท้าประเภทเดียวกันนะคะ Merrell เป็นรองเท้าประเภท Rugged Outdoor Performance Shoe ค่ะ คือเป็นรองเท้าประเภทประเภท Outdoor Performance เหมาะสำหรับกิจกรรม ลุยๆ ทนทาน สมบุกสมบันนะคะ โดยในซีซั่นนี้เรามีแคมเปญโปรโมตตัว Outperform ค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันคือ Out Paddle Out High และ Out Pace นะคะ Out High เนี่ยคือรองเท้าสำหรับกิจกรรมประเภทเดินขึ้นเขา ปีนเขา ลุยป่า ซึ่งจะมีตัวเทคโนโลยีที่เป็นตัวตัวชูโรงอย่างตัว Gore-Tex ตรงนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักเทคโนโลยี Gore-Tex กันดีอยู่แล้วสั้นๆ ง่ายๆนะคะ ตอนนี้คือ Gore-Tex เนี่ยเป็นเทคโนโลยีสำหรับกันน้ำ รักษาอุณหภูมิภายในให้คงที่ และช่วยระบายอากาศนะคะ แล้วในส่วนของพื้นรองเท้าเนี่ยเราก็มีเทคโนโลยีในส่วนตัวนี้คือตัว Vibram นะคะ คือช่วยในเรื่องของทนทานต่อแรงเสียดสี แล้วก็ยึดเกาะได้ดีในทุกสภาพผิวนะคะ ต่อไปเป็น Out Paddle ค่ะ Out Paddle เนี่ยจะเป็นกิจกรรมประเภทลุยๆ เปียกๆนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยขอแนะนำเป็น Water Pro Series ซึ่ง Merrell เนี่ยจะมี Water Pro Series หลายๆ โมเดลด้วยกันอย่าง Water Pro Micro Water Pro Galley Water Pro Ottawa และ Water Pro Tech นะคะ สุดท้ายคือ Out Pace คือเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับความเร็วนะคะ คือเข้ามาช่วย support ในเรื่องของ ให้เรารู้สึกว่าเราเร็วกว่าคนอื่น โดย Merrell เนี่ยจะมีรองเท้าสองประเภทด้วยกันก็คือสำหรับ วิ่งในในพื้นผิวปกติ อย่างเช่นลู่วิ่งในยิมหรือว่าในสวนสาธารณะและ barefoot เนี่ยเหมาะสำหรับวิ่งในพื้นผิวธรรมชาติ พื้นผิวขรุขระนะคะ ทางทีม marketing เนี่ยพยายามจะทำทำการตลาดเพื่อ create ให้กลุ่มลูกค้าของเรามีอารมณ์ร่วม เมื่อต้องออกไปทำกิจกรรมภายนอกด้วยกัน อย่างแรกเลยที่อยากให้ลูกค้ารู้สึกก็คือ รู้สึกตื่นเต้นที่จะเอาชนะต่อความกลัว และความท้าทายที่อยู่ภายนอก อย่างที่สองคือรู้สึกมีอิสระ รู้สึก happy รู้สึก healthy รู้สึกมีพลังเหลือล้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างที่สามคือรู้สึก ถึงแรงผลักดันที่ท้าทายทั้งกับตัวเองแล้วก็บุคคลอื่นนะคะ สุดท้ายเนี่ยค่ะ อยากจะฝากเอาไว้ว่าหากเมื่อใดที่เพื่อนๆนึกถึงกิจกรรม outdoor หรือต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอก อยากให้เพื่อนๆนึกถึง Merrell ค่ะ